ส้มเช้งบุกบ้าน 10 ล้านนายคอมมาเดี้ยน เมียอย่างสวย บุพเพแม่พาดูตลก ลั่นหน้าแบบนี้เมียสวยมาก เพิ่งเล่นตลกไม่นาน รถจอดเต็มแล้ว บ้านเพิ่งซื้อใหม่ ส้มเช้งบุกบ้านนายเดอะคอมมาเดี้ยน เปิดชีวิตรักภรรยาสาวสวย ดังบุพเพสันนิวาส หลังไปดูตลก ส้มเช้งพร้อมน้องหยกลูกสาว บุกบ้านตลกหนุ่มมาแรง นายเดอะคอมมาเดี้ยน ที่เพิ่งย้ายเข้าบ้าน ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ไปราคาเกือบ 10 ล้าน ที่เหล่าคนบันเทิงทำยูทูบเบอร์แห่มาถ่ายบ้านกันหลายครั้งแล้วพร้อมเปิดชีวิตรักตลกหนุ่ม ส้มเช้งบอกสถิติตลกได้แฟนสวย หน้าจุดๆแบบนี้ นายเดอะคอมมาเดี้ยนบอกเองเลยหน้าแบบนี้ได้เมียสวย เพราะเป็นคนตลก ผู้หญิงไม่ชอบคนเครียดๆหรอก พร้อมเปิดความรักของนายและภรรยา เล่าว่าพบกับนายในงานครบรอบ 39 ปีเชิญยิ้ม 4 ปีได้แล้ว พาแม่ไปดูตลก แม่เป็นแฟนคลับนาย แต่ลูกสาวไม่รู้จัก แม่ชอบตลก รู้จักทุกคนทั้งรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ แต่ลูกสาวรู้จักแต่รุ่นเก่า นายเผยติดตลกว่าแม่เขามีใจให้ผม เชียร์อยากได้คนนี้มาเป็นลูกเขย จะพาลูกมายังไง พามาดูนั่งตรงกลางเวทีเด่นเลย ตอนนั้นเขาสวยมาก ผมก็มองตลอด มีต้องตีระนาดก็หันหน้าไปทางเขาเลย ด้านภรรยาบอกว่าชอบคนตีระนาด แต่ไม่ได้ชอบเขาถึงขั้นคิดอะไร มองว่าเขาเก่ง คนสมัยใหม่ตีระนาด แล้วชอบผู้ชายไม่มีผม สกินเฮดผมสั้น นายบอกว่าตอนนั้นมีปัญหากับครอบครัวเก่าแล้ว เหมือนไปบ้างไม่ไปบ้าง ปัญหามีชัดเจนว่าออกมาแน่ๆ แค่ยังไม่ได้เคลียร์อย่างลงตัวว่าจะออกมาอยู่คนเดียว หลังเลิกคอนเสิร์ต วันนั้นเป็นรอบที่แม่ผมมาดูพอดี ผมต้องวิ่งออกมาหาแม่อยู่แล้ว ก็วิ่งออกมาหาแม่ แล้วแม่เขาก็เจอผม ก็เรียกลูกสาวเขามาให้ถ่ายรูปให้ น้องชายผมก็อยู่ตรงนั้น น้องชายผมก็เขี่ยบอกให้เขาเข้าไปถ่ายรูปกับผมด้วยภรรยาเผยว่าก็โพสต์รูปที่ไปถ่ายกับพี่ตลกทุกคนที่ให้กำลังใจ แท็กถึงพี่นุ้ยทุกคนแล้วแท็กถึงเขาด้วย ส่งรูปให้ทุกคน นายบอกว่าเขาส่งรูปมาให้เย็นนั้นเลยหลังคอนเสิร์ต แต่ข้อความมันไม่ขึ้น จน2 เดือนมันมาขึ้นตอนที่ผมแยกจากครอบครัวเก่าอย่างชัดเจนแล้ว มาอยู่หอคนเดียวแล้ว ส้มเช้งถึงกับบอกนี่คือบุพเพสันนิวาสพรหมลิขิตนายเล่าว่าข้อความเด้งขึ้นมาตอนนอนอยู่ห้องคนเดียว ที่เขาส่งรูปและข้อความเป็นกำลังใจให้ เราจำรูปเขาได้ว่าเป็นเขา ดูวันที่มันนานมากแล้ว เราก็ส่งกลับขอบคุณมาก เขาก็ส่งกลับมาทันทีไม่เป็นไร จากนั้นทิ้งข้ามวันไปดูเชิงก่อน เขาส่งกลับมาช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพด้วย จากนั้นยาวเลย นัดเจอกันที่เดอะไนน์พระราม 9 ตอน 5 โมงเย็น เขามาตอนอีก 10 นาที 5 ทุ่ม เขาลองใจ ปกติผมจะไม่อดทน แค่ชั่วโมงเดียวผมก็ไปแล้ว ระหว่างนั้นไลน์คุยเขาบอกยังไม่เสร็จธุระ ก็รอจนเขาเดินสวยมาแต่ไกล ออร่าเลย ภรรยาเผยว่าจากนั้นพอได้คุยกันประมาณหนึ่งก็ประทับใจเขาจริงๆ แม่ก็ตกใจเพิ่งจะถ่ายรูปกันไป เพิ่งรู้ว่าคุยกันแล้ว โดยนายบอกว่าคบกับเขามา ใครเจอก็ถามตลอดว่าไม่มีทางไปแล้วหรอหนู โดนของบ้าง ทำไมต้องมาชอบเขา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด